นี่เลยครับ สุดเด็ด อยู่ในตลาดเมืองหลวงน้ำทาครับ ตลาดเมืองหลวงน้ำทาพี่น้อง บ่าวเต๋อมาเห็นเพิ่นขายปลาพอดี ปลาหยังครับอันนี้ ซื้อปลาเนาะ เพิ่นมุ่งซื้อปลาครับพี่น้องครับ นี่แม่นปลาธรรมชาติ อันนี้แม่นปลาพอก ปลาพ่อบ่ ปลาพอก ปลาเผาเนาะ โอ้ ปลาเผา บ่แม่นปลาพอกพี่น้อง ปลาเผา แล้วก็ปลาพวกปลาน้อยพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติ นกธรรมชาติพี่น้อง เป็นกองเป็นกองเลย นกธรรมชาติเนาะ อันนี้ก็ของธรรมชาติพี่น้อง หมกปลา เป็นไง
มันจะมีกลิ่นผักเนาะ
โอ้ นกป่าเนาะ นกธรรมชาติ นกธรรมชาติ
เอาเหรอ ซื้อให้
สบายดีหลวงน้ำทาครับ อันนี้คือตลาดเช้าหลวงน้ำทานะครับ ที่มีพี่น้องประชาชนชาวลาวเนาะ แล้วก็พี่น้องที่มานักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับ ก็สิมีโอกาสได้มาสัมผัสกับบรรยากาศยามเช้าครับ หนาวอีหลีครับพี่น้องครับ จนขี้มูกย้อยนะครับ ผมก็จนเปียกเบิด ใส่ผมก่อนพี่น้อง นี่ <laughs> โอ้ย หนาว แม่ค้าเอาพี่มาขายพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ โอ้ ขี้มูกย้อย
หนาว
หนาวอีหลีครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง มือนี่จนสิแข็งหมดครับพี่น้องครับ ไปต่อ สบายดี หลวงน้ำทา บักกระเทียม ผักหอมพี่น้อง ผู้สาวสงสัยสิบ่หนาวปานใดครับ ยังแต่ใส่ ยังแต่บ่เอาหมวกใส่นะพี่น้องเอ้ย บ่หนาวปานใดเนาะผู้สาวเนาะ น่ากินพี่น้อง น่ากิน น่ากิน ขายดีขนาดครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในตลาดครับพี่น้อง โอ้ย เด็กน้อยนักเรียนก็ไปโรงเรียนนี่ครับ หนาวครับ เห็นบ่ หนาวบ่อ้าย หนาวบ่ หนาว โอเค ข้อยก็หนาวคือกัน กระเป๋างามแท้เนาะ กระเป๋าพี่น้อง กระเป๋างามๆ พี่น้อง ยายแม่ได้ซื้อมาแต่ไสกระเป๋านี่
กระเป๋าเนี่ย
นี่พี่น้อง
ตลาดไก่
ฮะ
ตลาด
ซื้อตลาด มีขายบ่
มี
โอ้ โดย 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 เดี๋ยวเราสิไปซื้อเด้อ หนาว นี่หยังนี่ ทาผิว โอ้ย เป็นตาทาอยู่ดอกครับพี่น้องเอ้ย หนาวเลย ขี้มูกก็ย้อย โอ้ย หนูน้อย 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 บรรยากาศครับพี่น้องครับ โอ้ นี่คือบรรยากาศตลาดเช้าหลวงน้ำทาครับ บ่ฮู้ว่าเป็นสาขาหยังหรือว่าอยู่ไส เดี๋ยวเฮาสิถามผู้สาวได้อยู่บ่ ผู้สาว ผู้สาว ถามแหน่ ขอถามแหน่จักหน่อยแหน่ อันนี้ตลาดหยังนี่เขาฮ้อง ตลาดเมืองบ่ โอ้ นี่ฮ้องตลาดเมือง มาซื้อหยังมื้อนี้ ซื้อเครื่องเนาะ ขอบใจเด้อ ผู้สาวมาซื้อเครื่องครับพี่น้อง โอ้ หนาว โอ้ แนวอยู่แนวกินอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ตลาดใหญ่เลย แนวกินสุกนี่ครับพี่น้อง หม่องนี้เป็นแนวกินสุกนี่ แนวกินสุกก็สิมี อันนี้เป็นลูกชิ้นปิ้งเนาะ อันนี้แม่นหยังอันนั้นฮะ
เต้าหู้
เต้าหู้วะ โอ้ เต้าหู้ครับพี่น้องครับ
เต้าหู้
มีแนวเต้าหู้ขายนำ ขนม ขนมปังครับพี่น้องครับ นี่เป็นประเภทผักนะครับเนาะ รวมๆ ก็คือประเภทผักนะครับ หลายอย่าง ขายอยู่ในโรงหรือว่าในตลาดครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เฮามาหาลอกเลือกซื้อแนวกินครับพี่น้องครับ หมกหนังเหม็น หมกหนังเหม็น โอ้ อันนี้นี่หมกหยังอันนี้
อันนี้มันแอ๊บบอน อันนี้แอ๊บอันนั้น แอ๊บจีน
แอ๊บจีนเนาะ อันนี้เด้อสานี่ ยำหยังนะ
สามบู
สามบู
สามบูใส่เส้นร้อน
โอ้ สามบูใส่เส้นร้อน กำลังกินนี่มันหยังสานี่
หมกไข่หิน หมกไข่น้ำ
หมกไข่น้ำ โอ้ แซ่บบ่
ซิม
ซิมเบิ่ง วะ ไปซิมเด้ ใส่ข้าวเหนียว เราให้ซิมพี่น้องเอ้ย บ่าวเตอขออนุญาตซิมซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ต้องซิมหนึ่งคำครับ โอ้ย มือกำบ่ได้พี่น้อง ขอซิมเพิ่นคำหนึ่งพี่น้องนี่ แซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ต้องไปหากินครับ หมกไข่น้ำ ต้องไปหากินซะ ขายอยู่ไส ขายอยู่ไส หมกไข่น้ำ นี่บ่ จักกีบ 10,000 พี่น้องเอ้ย หมกไข่น้ำ โอ้ แซ่บนะ
กินละซื้อของ
10,000 แซ่บ ไปย่างต่อพี่น้อง อันนี้แม่นอาหารว่างครับนี่ นี่ครับ อาหารว่างเบิดเลยครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ
บ่แม่นอาหารเด้ โต๊ะว่าง
เออ โต๊ะว่าง ได้หยังไปกินครับมื้อนี้
เห็ด
เห็ดบ่ เห็ดหยังนี่
เห็ดนางรม
เห็ดนางรมไปเฮ็ดหยังกิน
ไปจังว่า แกงก็ได้ คั่วก็ได้
ไปกินนำบ่ได้บ่
ได้
ไปครับพี่น้อง ตามมันไป นี่ก็สิเป็นประเภทแบบของแห้งเนาะ มีกระเทียม มีหอม มีพริกนะครับพี่น้อง อันนี้เอาไปย่ำเล่นครับนี่ อาหารเอาไปเคี้ยวเล่นเวลาเฮาว่างๆ กันนะ เนาะ แม่นเฮาว่างบ่มีหยังเฮ็ด เคี้ยวเล่น <laughs> นี่ผักสดครับพี่น้องครับ อุ้ย กระเป๋างาม
กองละ 1,000 กีบ นี่ 1,000 กีบ นี่ 1,000 กีบ
อันนี้เท่าไหร่นะ
1,000
1,000 กีบบ่ เอากองนึงนะ
ผักกาดอ่ะ ผักกาดมัดหนึ่ง 2,000
โอ้ เฮาบ่มีหม่องเฮ็ดนะ
มีเวลา
10,000 เอ้ย 1,000 กีบ
ใจ
ได้ผักอีกแล้วครับพี่น้อง อาหารเช้านี่ครับนี่ นี่เอาไปกินหนังพองกับหมกไข่นะครับ แล้วก็กินแกล้มกับผักครับพี่น้องครับ นี่คืออาหารเช้าของคนที่ขยันครับ ตื่นเช้าจะได้กินแบบนี้แหละพี่น้อง ไป โดย 5,000 นี่เลยครับ สุดเด็ด อยู่ในตลาดเมืองหลวงน้ำทาครับ ตลาดเมืองหลวงน้ำทาพี่น้อง บ่าวเต๋อมาเห็นเพิ่นขายปลาพอดี ปลาหยังครับอันนี้ ปลาปาก โอ้ ปลาปากพี่น้องเอ้ย แม่ค้าเอาปลาปากมาขายครับ ขายโลจังใด โลละ 60,000 พี่น้อง นี่ปลาปาก อันนี้เด้ อันนี้ปลาทูครับ อยู่ในน้ำทานี่บ่ หามาจากน้ำทานี่บ่ ฮะ ปลาน้ำของบ่ โอ้ย บัดที่นี่ ปลาหามาจากปลาน้ำของพี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้ำทาเด้นี่ ปลาน้ำของ แต่ว่าปลาทูนี่เด้
ปลาน้ำของ ปลานี่ปลาน้ำ
เอาละ งานนี่งานเข้าแล้วครับพี่น้อง เออ ไป โอเค ถือว่าครบบริบูรณ์แล้ว สำหรับตลาดเช้าหลวงน้ำทาครับ กำลังมุงเบิ่งหยังกันเนาะหั่นนะ พี่น้อง สาวขายไข่ครับพี่น้องครับ ผู้สาวขายไข่ สาวเมืองบ่นี่เนาะ ขายไข่ครับ ไข่เป็ดเนาะ เป็ดกาบ บ่าวเตอร์เห็นเพิ่นกำลังมุงกันอยู่ครับพี่น้องครับ เพิ่นกำลังมุงกันอยู่ว่าเพิ่นมุงอีหยังนะ อยากฮู้นะครับพี่น้อง โอ้ เพิ่นมุงซื้อปลาเนาะ เพิ่นมุงซื้อปลาครับพี่น้องครับ นี่แม่นปลาธรรมชาติ อันนี้แม่นปลาพอก ปลาพ่อบ่ ปลาพอก ปลาเผาเนาะ โอ้ ปลาเผา บ่แม่นปลาพอกพี่น้อง ปลาเผา แล้วก็ปลาพวกปลาน้อยพี่น้องเอ้ย หลายครับ หลายปลาอยู่ เออ ได้การครับพี่น้องครับ ไป เดี๋ยวเราออกไปปิดทางนอกกันบัดนี้ โอ้ นี่ซี้นครับ ซี้น ซี้นงัว ซี้นฟานบ่ โอ้ ซี้นฟานเนาะ ซี้นฟาน ซี้นฟาน สัตว์ป่า ของกินแนวป่าๆ เฮาพี่น้อง หมากไม้ นกธรรมชาติ นกธรรมชาติพี่น้อง เป็นกองเป็นกองเลย นกธรรมชาติเนาะ อันนี้ก็ของธรรมชาติพี่น้อง โอ้ เพิ่นซื้อผักเมือนะพี่น้อง เพิ่นเอาผัก เพิ่นซื้อเมือบ่นี่ เพิ่นซื้อเมือกินเด้นี่ เดี๋ยวเรากินขนมจักอันก่อน ซื้อขนมกับผู้สาวครับพี่น้องครับ ขนมหยังครับอันนี้ ฮ้องขนมหยัง
ขนมไข่หงส์
ขนมไข่หงส์ขายจังใด
ก้อน 5,000
สามก้อน 5,000 บ่ เออ เอาสามก้อน ซื้อขนมก่อนพี่น้อง ได้พอได้ยำให้มันอุ่นๆ นะ สามก้อน 5,000 พี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับ บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับ พาพี่น้องมาเลาะเซาะแซบที่ตลาดเมืองหลวงน้ำทาครับ ก็ได้แนวอยู่แนวกินครับ หลวงหลายพายเซคือกันทีเดียวครับพี่น้องครับ นี่ครับหนังพองครับ กินตั้งแต่มื้อนี้ไปหาปีหน้าก็ได้อยู่ได้ครับ มันหลาย <laughs> เอาละครับ พบพ้อกันวิดีโอหน้าครับ จะใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ ใส่กระดิ่งเอาไว้ให้มันเรียบร้อยนะครับเด้อ ฝากกดแชร์นำครับ กระลงโปงเปงจวด สวัสดีครับ พี่น้องเดินมาฮอดปากทางก็มีปลาส้มครับ นี่ปลาส้ม
เองได้ปลาส้มนี่นะ
ปลาส้มเฮ็ดเอง ปลาหยังนี่
เป็นปลานวล
ปลานวลบ่ ปลานวลจันทร์นี่บ่ ปลานวลจันทร์ แม่ค้าเด้ชื่อหยัง
จันทร์ปลาปาก
แม่ค้าชื่อหยังแม่ค้า
จันทร์คำ
ปลานวลจันทร์ของแม่ค้าจันทร์คำครับพี่น้องครับ ซึ่งเป็นปลาส้มเนาะ ขายยังไง ขายยังไง
ขีดหนึ่ง 8,000 โลละ 80
ขีดหนึ่ง 8,000 โลละ 80 ขายขีดหนึ่งนี่ 8,000 กีบ
ขายย่อย
คันโลหนึ่งนี่ 80,000 เนาะ เอาถุงหนึ่ง ถุงหนึ่ง อันนี้เท่าไหร่ ถุงเท่าไหร่
20,000
20,000 เนาะ 20,000 พี่น้อง 20,000 อันให้เพิ่นไป 50,000 บ่เอาถุงเดียวหั่นแหละเฮาบ่มีหม่องเฮ็ด แม่ค้าเก่งๆครับพี่น้องครับ ขายแบบเก่งอะนะ สงสัยสิต้องจ้างไปอยู่บริษัทเฮาละ บริษัทเลาะเซาะแซ่บครับ โอ้ยเสร็จขี้มูก มันหนาวครับพี่น้องครับ อากาศหนาวหนาวหนาว
คันเอาหลายก็เฮ็ดราคานึง
บ่โอ้อะไรราคาหนึ่งเนาะโอเคครับ
วันนี้มากับพ่อค้าขายแคบหมูครับพี่น้อง
สิมาหาอาชีพใหม่นะบ่าวภู
<laughs> ครับ
มื้อนี้บ่าวเตอได้ของแซ่บจากน้องสาวนะครับ
ครับ
สิขออนุญาตชิมเบิ่งซะก่อนเด้อครับเด้อ
ครับผม
แซ่บสมที่เพิ่นเว้าอยู่บ่นะ
ข้าวไก่น้อยครับพี่น้อง ข้าวไก่น้อยหลวงน้ำทา หมกปลาจากน้ำทาพี่น้องครับ อืม
อืม
แซ่บกินเป็นตัวเลยครับ
อืมกรอบแล้วบ่าวภู
บางเตอครับ หมกปลาเนี่ย มันต่างจากบ้านเราแบบโดยสิ้นเชิงเลยกลิ่นนะ คือ
รสชาติของมกนี่บ่
แม่เลยครับหัวจะไข่ใบมะกรูดนี่ครับสิบ่มีเลยกลิ่นมันนะ
อืม
จะมันจะมีผักจะผักอย่างไม่ใส่กันนะ
เดี๋ยวครึ่งตัวแล้วเนาะ มกปลา
เป็นไง
อืมนัว
มันจะออกมันจะมีกลิ่นผักเนาะ
แบบนัวๆหอมๆ
นัวๆน้องครับ เจียวหวายครับเจียวหวาย
กินข้าวท่ามกลางความเย็นเนาะ หนาวเย็น
แซ่บพี่น้องขมอำลำพอดีเลย
โอ้
มันออกมัน
ไปลองชิมดู
ใครเห็นปะ
หมกไข่
ไม่ค่อยเห็นพี่น้องเลย แต่ไข่เท่าของแม่นเนาะ
อืม
โอ้พี่น้องเลย
หมกไข่ว่าซั่น
มกไข่มกไข่ เอานี่
เนาะ 3-4 เมนูนี่อันใดสิแซ่บ อันใดรสชาติ ได้ซิมกับแม่ค้านะ เนาะหมกไข่
สำหรับผมครับพี่น้อง แจ่วหวายแซ่บที่สุดครับ มันกลมกล่อมมันไม่ได้ขมนะ
อืม มันไปทางนัวเนาะ
ไม่ละ ข้าวซอยครับข้าวซอย
แคบหมูผู้สาว ว่าดังแล้ว
ข้าวซอยหลวงน้ำทาครับ แต่ถ้าจะกินแซ่บเลยต้องไปกินที่เมืองสิงห์นี่พี่น้องเลยข้าวซอยเมืองสิงห์แซ่บสุดละ
โอ้
มันจืดๆ บ่เผ็ดพี่น้อง
แซ่บนะ กินแซ่บพี่น้องเอ้ย
คือว่ากินแล้วมันคักเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย ข้าวซอยนะ
ทั้งหมดทั้งมวลมันแซ่บเนาะ
ครับ
ใหญ่ๆ นะ
กินไปกินมานี่พี่น้องนี่ แซ่บเข้าเรื่อยบ่าวเตอครับ
ข้าวซอยนะ
แม่น มันมันเด้ มันออกหวานพี่น้องเอ้ย มันออกหวาน มันเป็นซี้นหมูครับ ซี้นหมู พี่น้อง คักขนาด
รสชาติมันกลมกล่อม
ครับ แม่น ทุกอย่างนี่ มันนัว มันแซ่บหมดทุกเมนูแล้วก็เป็นอาหารบ่เผ็ดบ่าวเตอครับ ดีเนาะ กินบ่จัดเนาะ
พอดีกิน
ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ ยอมรับเลยว่าแซ่บ หมก เขาที่ฮ้องเป็นหมก หมกเนาะ
หมก
ปลาหมกไข่ แจ่วหวาย ไข่ นะ กินนำกันครับพี่น้องครับ คันมาเที่ยวหลวงน้ำทาพี่น้องลองหาซื้อแนวกินแบบนี้เบิ่งครับ
นี่นะครับ อาหารแซ่บครับพี่น้องครับ
ครับเลยว่า
มาเที่ยวมากินมาซิมอาหารประจำเมืองเพิ่น แซ่บ พี่น้องเลย
นัว เอาเป็นว่าเดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ วิดีโอหน้าครับพี่น้องติดตามกันเด้อครับเด้อ ว่าเฮาสิไปไสกันต่อ กินหยังกันแน่ รับประกันว่าคักแน่ๆ ขอบคุณหลายๆ ครับ ปะลงปงเปง
จวด สวัสดีครับ